เซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่สามร้อยสามสิบเอ็ดคนในที่นี้จำนวนมากตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปลองสู้กับลู่ฝาน เพราะภาพที่ลู่ฝานเอาชนะเฉียวเซวียนยังคงติดตาเขาอาศัยเพียงร่างกายสามารถทัดเทียมกับนักบูแดนปราณนอกได้ ลู่ฝานไม่แม้แต่จะมองหน้าหลานรั่วหันไปพูดรอบๆว่าครูอาจารย์ทุกท่านพวกคุณยังไม่ออกมาเหรอจะให้ผมแหกกฎหรือไง เสียงของลู่ฝานสะท้อนอยู่กลางอากาศสะเทือนจนต้นไม้รอบๆเกิดเสียงดัง คนอื่นยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจู่ๆมีเงาคนปรากฏขึ้นบนต้นไม้รอบๆอาจารย์เซินถูอาจารย์เมื่องอวีนออาจารย์เสวียนเจิน หลัวตานเฉียวเซวียนเสวียนเฟิงทุกคนอยู่ที่นี่ทั้งหมด เมื่อคนพวกนี้ปรากฏตัวนักเรียนคนอื่นพากันโค้งคำนับหลัวตานมองลู่ฝานอย่างสนใจ เฉียวเซวียนสีหน้าเคร่งขรึมเสวียนเฟิงนั่งบนกิ่งไม้สีหน้าเหมือนกำลังดูเรื่องสนุก อาจารย์เซินถูลอยอยู่กลางอากาศยิ้มแล้วพูดว่าเจ้าลู่ฝานนายเป็นเด็กชอบก่อเรื่องพอฉันเห็นความเคลื่อนไหวที่นี่ก็รู้ว่าคงไม่มีใครนอกจากนายนายรู้ตั้งแต่เมื่อไรว่าพวกเรามา ลู่ฝานยิ้มบางๆแล้วพูดว่าเมื่อกี้เขาไม่สามารถพูดเรื่องที่เขาตรวจสอบได้เป็นสิบถึงยี่สิบลี้ออกมาได้ อาจารย์เมื่องอวินอมองจางเยโวฮานแล้วพูดว่าเยโวฮานเกิดอะไรขึ้นกันแน่เธอพูดความจริงออกมาถ้าเธอพูดความจริงอาจารย์จะจัดการให้ นักเรียนคณะบางเหินทั้งสองคนที่อยู่ข้างจางเยโวฮานพยุงเธอขึ้นมาอาจารย์เมื่อกี้ศิษย์พูดชัดเจนมากแล้วลู่ฝานคิดจะรังแกฉันไม่เพียงแค่นั้นศิษย์พบกลิ่นอายขององค์การฝึกชั่วร้ายจากตัวลู่ฝานด้วยพวกอาจารย์ดูฝ่ามือเขาได้ อาจารย์เซินถูอาจารย์เมื่องอวีนออาจารย์เสวียนเจินมองไปทางลู่ฝานพร้อมกัน ลู่ฝานหัวเราะเบาๆแล้วยกมือขึ้นให้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจน อาจารย์เซินถูพยักหน้าพูดว่าพลังสีเทาเป็นร่องรอยขององค์การฝึกชั่วร้ายจริงๆอย่าบอกนะว่านี่คือสิ่งที่หญิงบ้าหลงเหลือเอาไว้ตอนตายอยู่ที่เทือกเขาฉิงเทียนเมื่อไม่กี่ร้อยปีก่อนลู่ฝานนายไม่ทันระวังได้สิ่งที่ฝึกฝนชั่วร้ายมาหรือเปล่า ลู่ฝานพูดอย่างราบเรียบเปล่าขณะนั้นจางเยโวฮานตะโกนออกมาอาจารย์ฉันพูดถูกใช่ไหมเขาไม่ได้มีสิ่งที่ฝึกฝนชั่วร้ายแต่เขาเป็นคนที่ฝึกฝนชั่วร้ายต่อหน้าเป็นอีกคนหนึ่งลับหลังเป็นอีกคนหนึ่งพวกคุณอาจไม่รู้ก่อนเขาเข้าสถาบันสอนวิชาบูตอนอยู่เมืองเจียงหลิงเขามีฉายาว่าสวะมาหลายสิบปีถ้าไม่ได้ฝึกฝนชั่วร้ายจะอธิบายอย่างไรได้อีก อาจารย์เสวียนเจินขมวดคิ้วพูดอย่างเย็นชาว่าลู่ฝานเป็นอย่างนี้จริงเหรอ ลู่ฝานพยักหน้าผมมีชื่อเสียงว่าสวัสดิ์แต่เรื่องฝึกฝนชั่วร้ายเป็นเรื่องที่ไม่มีมูล ขณะนั้นหน้าหลานรั่วพูดเสียงดังว่านายพูดว่าไม่มีมูลก็จบงั้นเหรออาจารย์ทุกท่านคนคนนี้ไม่เพียงแต่อวดดีอีกทั้งยังทำร้ายคนแบบไร้เหตุผลผมเป็นครูเฝ้าภูเขาคณะกำแหงกลับโดนนักเรียนทำร้ายสถาบันต้องให้ความยุติธรรมกับผม อาจารย์เซินถูยิ้มแล้วพูดว่าอย่างนั้นเหรองั้นก็ได้เพราะพวกเราก็มาช้าสู้เรียกเทียนฉีออกมาดีกว่าดูกันให้ละเอียดว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น อาจารย์เสวียนเจินกับอาจารย์เมื่องอวีนอพยักหน้าเบาๆลู่ฝานก็หัวเราะเบาๆเขารู้ว่าต้องเป็นเช่นนี้ เมื่อได้ยินคำว่าเทียนฉีสีหน้าของจางเยโวฮานเปลี่ยนไปทันที เธอลืมไปแล้วจริงๆสถาบันสอนวิชาบูยังมีองครักษ์ผู้ยิ่งใหญ่อยู่อีกคนสามารถมองดูนักเรียนของสถาบันได้ทุกคน อาจารย์เซินถูดีดนิ้วลำแสงหนึ่งเข้าไปในก้อนเมฆ ต่อมาหัวขนาดใหญ่ของเทียนฉีค่อยๆปรากฏออกมากลางท้องฟ้า บทที่สามร้อยสามสิบสองตอนหัวของเทียนฉีปรากฏออกมากลางอากาศจางเยโวฮานหน้าซีดทันทีทรุดลงบนพื้น จบแล้วจบสิ้นแล้วมิน่าละตอนที่ลู่ฝานได้ยินเธอใช้วิธีนี้ใส่ร้ายเขาจึงมีสีหน้าประหลาดมิน่าละไม่ว่าเธอยั่วโมโหลู่ฝานยังไงเขาก็ไม่ฆ่าเธอ ที่แท้เป็นแบบนี้นี่เองมีเทียนฉีมองทุกอย่างอยู่บนท้องฟ้าลู่ฝานจึงไม่กลัวและไม่มีทางฆ่าเธอ ถ้าเป็นเช่นนั้นลู่ฝานก็กลายเป็นฆาตกรฆ่านักเรียนสถาบันเดียวกันนะสิ จางเยโวฮานรู้สึกเย็นไปทั้งตัวเธอรู้กฎของสถาบันอยู่แล้ว คนที่ใส่ร้ายนักเรียนสถาบันเดียวกันคนที่จิตใจโหดเหี้ยมคนนั้นต้องโดนทำลายผลการฝึกตนโดนไล่ออกจากสถาบันสอนวิชาบู ทุกคนพากันเงยหน้ามองฟ้าทุกคนเกือบลืมไปแล้วทั้งเก้าคณะของสถาบันสอนวิชาบูล้วนอยู่ภายใต้การสังเกตของเทียนฉี ฟ้ามององค์การกระทำของเราอยู่คำพูดเหล่านี้เห็นได้ชัดที่สุดในสถาบันสอนวิชาบู อาจารย์เซินถูพูดเสียงดังว่าเทียนฉีนายรู้เหตุการณ์ฝั่งนี้ใช่ไหม จางเยโวฮานมองฟ้าด้วยความหวังสุดท้าย เธอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเทียนฉีจะไม่รู้ ในสถาบันสอนวิชาบูคนที่บาดเจ็บจนพิการคนที่โดนทำร้ายคนที่ตายเพราะสัตว์อสูรมีทุกปี ไม่เคยเห็นเทียนฉีออกมาพูดอะไรยุติธรรม ทำเรื่องอะไรที่ยุติธรรมเลย ทำไมเมื่อเรื่องเกี่ยวกับเธอเทียนฉีต้องออกมาเป็นพยานด้วย ไม่แน่เทียนฉีอาจเป็นแค่ตัวแสดงเพื่อมาข่มขู่นักเรียนใหม่เท่านั้น แต่น่าเสียดายต่อมาเทียนฉีหัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฉันรู้อยู่แล้วในเก้าคณะใหญ่เกิดเรื่องอะไรขึ้น ไม่มีอะไรที่ฉันไม่รู้ เพียงประโยคเดียวทำลายความหวังของจางเยโวฮานจนแหลกสลาย ปากของเธอสั่นไปหมด เซินถูพูดว่า งั้นนายเล่าเหตุการณ์ออกมาสิ เทียนฉีพูดว่า พวกนายรู้กฎอยู่แล้วเล่าเหตุการณ์ไม่ได้แต่อาจารย์แบบพวกนายดูได้โดยรวมเป็นอย่างไรพวกนายแยกแยะกันเอาเองว่าควรจัดการยังไง เป็นเรื่องของพวกนายเรื่องเล็กๆแบบนี้ทำไมต้องให้ฉันออกหน้าพูดฉันคงยุ่งวุ่นวายมากเด็กผู้หญิงคนนี้จะเป็นหรือตาย พวกนายจัดการกันเอาเองเถอะ พูดจบมีแสงสามดวงร่วงลงมาจากฟ้า ร่วงลงมาตรงหน้าอาจารย์เซินถูเมื่องอวีนอและเสวียนเจิน ในลำแสงมีเงาคนเคลื่อนไหวอีกทั้งยังมีเสียงเบาๆเป็นเหตุการณ์ของลู่ฝานกับจางเยโวฮานที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ นักเรียนคนอื่นพากันมองไปยังจางเยโวฮาน เงาของเทียนฉีหายไปแล้วแต่ทุกคนได้ยินคำพูดเขาอย่างชัดเจน เด็กผู้หญิงคนนี้จะเป็นหรือตาย พวกนายจัดการกันเอาเอง คำพูดนี้กำลังบอกว่าความรับผิดชอบทุกอย่างอยู่ที่จางเยโวฮาน อย่าบอกนะว่าใส่ร้ายจริงๆ ผู้หญิงคนหนึ่งใช้ชื่อเสียงของตัวเองใส่ร้ายอีกฝ่ายเหรอ นี่ต้องแค้นเคืองขนาดไหนต้องหน้าไม่อายขนาดไหนกัน เห็นจางเยโวฮานทรุดลงกับพื้นอีก นักเรียนที่ฉลาดหน่อยเริ่มเดาได้แล้ว เสวียนเฟิงที่อยู่บนกิ่งไม้ส่ายหน้าเบาๆแล้วพูดว่า ฉันเข้าใจว่านักเรียนที่ได้ฉายาว่าแข็งแกร่งที่สุดคนใหม่ของคณะบางเหินอย่างจางเยโวฮานจะมีความสามารถแค่ไหนวันนี้ได้เห็นดูหมิ่นชื่อเสียงของคณะบางเหินชัดๆ หลัวตานที่อยู่ข้างๆพูดว่าน่าเศร้าใจน่าหดหู่ ทั้งสองหันหลังเดินออกไปไม่อยากเสียเวลาอยู่ที่นี่ต่อ เฉียวเซวียนก็ส่งเสียงออกมาพูดช้าๆว่าพวกผู้หญิงจิตใจคับแคบไม่มีราศีอยู่ในวิชาบูได้ยังไง เมื่อพูดจบเฉียวเซวียนก็เดินออกไป อาจารย์ทั้งสามท่านดูทุกอย่างในลำแสงจนจบต่างมีสีหน้าประหลาด บทที่สามร้อยสามสิบสาม อาจารย์เซินถูส่ายหน้าเบาๆเพ้อข่าวเช้าโชว์อีกแล้วเมื่องอวิเอนอนักเรียนคณะเธอจัดการเองแล้วกันแจ้งท่านผู้อำนวยการ เอาเองละกันฉันกลับไปนอนก่อนลู่ฝานมีเวลาค่อยมาเล่นหมากรุกเป็นเพื่อนฉันอีกนะ ให้ฉันปืมชี้แนะทักษะการเล่นหมากรุกของนาย อาจารย์เซินถูกลายเป็นลำแสงแล้วหายไป อาจารย์เสวียนเจินดูจบไม่พูดอะไรสักคำหลับตาลงแล้วหอบไปอีกด้านเห็นได้ชัดว่ายกให้อาจารย์เมื่องอวิเอนอจัดการทั้งหมด สีหน้าอาจารย์เมื่องอวิเอนอเย็นชามากซีดจนน่าตกใจ แววตาเย็นชาเป็นอย่างมากมองจางเยโวฮานแล้วพูดว่าจางเยโวฮานเธอยังไม่สำนึกผิดอีก จางเยโวฮานกัดฟันคุกเข่าลงกับพื้นแล้วสะอื้นเบาๆ อาจารย์ฉันผิดไปแล้วฉันโดนความแค้นบังตาฉันโดยวิชาชั่วร้ายทำลายจิตใจเดิมของฉันไม่ใช่แบบนี้อาจารย์เชื่อฉันเถอะ อาจารย์เมื่องอวิเอนอตบฝ่ามือออกไป พลังปราณอันน่ากลัวทำให้ท้องฟ้าเปลี่ยนสี รอยฝ่ามือดำขลับร่วงลงบนตำแหน่งหัวใจของจางเยโวฮาน ทันใดนั้นเสียงดังออกมาจากตัวจางเยโวฮานอย่างต่อเนื่อง กระแสลมมากมายทะลักออกจากตัวจางเยโวฮานกลายเป็นสายลมเบาๆ เลือดไหลออกจากรูขุมขนของเธอเลือดแต่ละหยดมาพร้อมกับแสงสว่างทันใดนั้นแสงสว่างหายไปภายใต้แสงอาทิตย์ อาจารย์เมื่องอวิเอนอทำลายวิชาของจางเยโวฮาน เส้นลมปราณพลังปราณตันเถียนของเธอโดยทำลายจนแหลกทั้งหมด ต่อไปถึงรักษาหายก็เป็นได้แค่คนธรรมดาทั่วไปเท่านั้น มือของอาจารย์เมื่องอวิเอนอสั่นเบาๆเธอทำลายอัจฉริยะที่เธอคิดว่าจะทำให้คณะบางเหินแข็งแกร่งได้ ทำไมตอนแรกเธอไม่เห็นธาตุแท้ของจางเยโวฮาน ทำไมตอนแรกเธอไม่สังเกตว่าจางเยโวฮานมีวิชาชั่วร้ายอยู่ในตัว เมื่อเสร็จสิ้นอาจารย์เมื่องอวิเอนอพูดอย่างเย็นชาว่าจางเยโวฮานคณะบางเหินลอบทำร้ายนักเรียนสถาบันเดียวกัน มีวิชาชั่วร้ายในตัวหลังจากแพ้ยังใส่ร้ายคนอื่นทำลายชื่อเสียงของคณะบางเหินดูหมิ่นกฎของสถาบันสอนวิชาบูโทษร้ายแรงมากขับไล่ออกจากสถาบันสอนวิชาบูตั้งแต่วันนี้ทำลายผลการฝึกตนของเธอโยนทิ้งออกไปจากสถาบันสอนวิชาบูสามร้อยลี้ปล่อยไปตามยถากรรม จางเยโวฮานหมอบอยู่บนพื้นในแววตาหม่นหมองเหมือนคนตาย นักเรียนคณะบางเหินคนอื่นไม่รู้จะพูดอย่างไร ไข่งอหลินที่โดนซัดจนเข้าไปอยู่ในลำต้นของต้นไม้แข็งทื่อไปทั้งตัวอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออกสักคำ อาจารย์เมื่องอวิเอนอมองหน้าหลานรั่วด้านล่างแล้วพูดว่าครูหน้าหลานพาเธอออกไป หน้าหลานรั่วกลืนน้ำลายเหน็บหนาวไปทั้งหัวใจหน้าหลานรั่วค่อยๆอุ้มจางเยโวฮานขึ้นมาเดินโงนอเงนอออกไปเหมือนคนเมา เขารู้อยู่แก่ใจจางเยโวฮานโดนไล่ออกจากสถาบันครั้งนี้โทษฐานชัดเจนงั้นเขาเป็นครูที่มาจัดการเป็นคนแรกก็จบสิ้นแล้วเหมือนกัน ไม่ต้องพูดเรื่องอื่นแค่ลู่ฝานเอาเรื่องนี้ไปพูดกับครูคนอื่นเขาต้องเสียตำแหน่งครูตรวจตราภูเขาแน่นอน บางทีอาจเป็นเหมือนจางเยโวฮานโดนไล่ออกจากสถาบันสอนวิชาบูเป็นครูที่โดนส่งไปทำงานข้างนอกเหนื่อยทั้งวัน หน้าหลานรั่วอยากตบหน้าตัวเองจริงๆจะแสหาเรื่องไปทำไม ลู่ฝานมองทุกอย่างเงียบๆแล้วถอนหายใจออกมาเบาๆ เจดีเสวียนเก้ามังกรในตัวตะโกนเสียงดังเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่มุกปีศาจมุกปีศาจตอนนี้เธอไม่มีผลการฝึกตนแล้วไม่สามารถดูดซับมุกปีศาจได้แล้วรีบไปแย่งมุกปีศาจมาของบำรุงชั้นดีเลยนะ ลู่ฝานพูดอย่างราบเรียบในใจว่าช่างเถอะในเมื่อเธอก็ดูดซับไม่ได้แล้วงั้นให้เธอเก็บไว้เถอะเรื่องของฉันกับเธอจบลงแค่นี้ เจดีเสวียนเก้ามังกรพูดเบาๆว่าจบแค่นี้จริงเหรอนั่นมุกปีศาจเลยนะ บทที่สามร้อยสามสิบสี่หลังผ่านไปหนึ่งวันเรื่องที่จางเยโวฮานคณะบางเหินโดนอาจารย์เมื่องอเวนอไล่ออกจากสถาบันสอนวิชาบูดังไปทั่ว ทั้งสถาบันสอนวิชาบูช็อกมากนี่เป็นครั้งแรกตลอดหลายสิบปีที่มีเหตุการณ์ทำลายผลการฝึกตนและไล่ออกจากสถาบันสอนวิชาบูจริงๆ ความแค้นระหว่างจางเยโวฮานกับลู่ฝานก็โดนขุดขึ้นมาว่ากันว่าเป็นข่าวจากนักเรียนแซ่โม่ของคณะนานา ที่แท้จางเยโวฮานกับลู่ฝานมีอดีตกันมาก่อนเคยเป็นคนรักกัน ข่าวซุบซิบแบบนี้ไม่เป็นรองข่าวที่ลู่ฝานเอาชนะกำแหงได้ดังไปทั่วแต่ละคณะในพริบตา คนจำนวนมากคิดว่านี่คือแค้นเพื่อรักผู้หญิงบ้าเพราะความรักถึงทำเรื่องแบบนี้สำหรับนักเรียนที่ไม่รู้ความจริงข่าวลือแบบนี้โน้มน้าวใจได้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะมีคนแฉออกมาว่าหลังจากจางเยโวฮานโดนไล่ออกจากสถาบันสอนวิชาบูใช้แรงทั้งหมดใช้เลือดเขียนคำว่าเกลียดบนพื้นสิบตัว คนฟังไม่มีใครที่ไม่สะเทือนใจพากันถกเถียงกันเพราะรักจึงเกิดความเกลียดถึงมีความโกรธใหญ่หลวงเช่นนี้ ข่าวลือที่ลู่ฝานทิ้งคนรักดังไปทั่วที่คณะหนึ่งเดียวเป็นอีกหนึ่งวันที่สงบ บนโต๊ะอาหารศิษย์พี่ฮานเฟิงเอาแต่ถามไม่หยุด ศิษย์น้องลู่ฝานทำไมคนรักของนายถึงอยู่ทุกคณะเลยฉันนับก่อนไม่ต้องพูดถึงหลิงเหยาคณะสงบใจแล้วจูบก็จูบแล้วต้องเป็นคนของนายอยู่แล้วจางเยโวฮานคณะบางเหินเคยมีความสัมพันธ์กับนายให้วนเย่คณะหยินหยางต้องมีความสัมพันธ์กับนายแน่นอนนายเป็นยอดฝีมือด้านความรักอย่างแท้จริงศิษย์น้องเป็นปราชญ์ด้านความรักแบ่งเคล็ดลับให้ฉันบ้างสิไม่ต้องเหมือนนายก็ได้คนรักแต่ละคนฝีมือดีเรียกได้ว่าเป็นสาวงามแค่ได้ศิษย์น้องหญิงสักคนสองคนฉันก็พอใจแล้ว ลู่ฝานมองฮานเฟิงด้วยสีหน้าประหลาดศิษย์พี่ฮานเฟิงรู้ได้ยังไงว่าผมจูบหลิงเหยา ฮานเฟิงหน้าเปลี่ยนสีทันทีฉู่สิงกับฉู่เทียนที่อยู่ข้างๆแทบจะเอาตะเกียบแทงไอ้ปัญญาอ่อนพูดมากคนนี้ให้ตาย ฉู่เทียนรีบทำเป็นไม่ได้ยินก้มหน้าก้มตากินข้าว ฉู่สิงกระแอมหนึ่งทีแล้วพูดว่าไม่ต้องสนใจรายละเอียดพวกนี้หรอกฮานเฟิงสภาพแบบนี้ยังอยากได้ศิษย์น้องหญิงถึงศิษย์น้องลู่ฝานบอกเคล็ดลับให้นายนายจะจัดการได้เหรอกินข้าวข้าวพูดอะไรเยอะแยะ ฮานเฟิงที่รู้ว่าพลั้งปากพูดไปรีบกินข้าวต่อทันที ลู่ฝานพอเดาได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกวาดตามองฮานเฟิงฉู่เทียนและฉู่สิงพูดช้าๆว่าพวกพี่ไม่ได้แอบมองผมใช่ไหม ฮานเฟิงตะโกนเสียงดังว่าโอ้ยเจ้าดำอาหารที่แกทำวันนี้มีพิษเหรอฉันไม่ไหวแล้วฉันจะกลับห้องไปขับพิษ พูดพลางฮานเฟิงรีบวิ่งออกไปทันทีฉู่สิงกับฉู่เทียนก็รีบวางตะเกียบลง โอ้ยฉันก็โดนพิษเหมือนกันฉันขอไปอึก่อนทั้งสองคนวิ่งเร็วไม่แพ้ฮานเฟิงเข้าไปในห้องตัวเองจากนั้นจึงปิดประตูลงทันที ศิษย์พี่ใหญ่มองอย่างอึ้งๆแล้วพูดว่ามีพิษจริงเหรอเฮ้อมีพิษก็มีพิษสิเพราะพิษไม่ทำให้ฉันตายหรอก ศิษย์พี่ใหญ่กินต่ออาจารย์อี้ชิงกับอาจารย์เต้ากวงหัวเราะอย่างมีความสุข อาจารย์อี้ชิงวางตะเกียบลงแล้วพูดว่าลู่ฝานเรื่องจางเยโวฮานฉันได้ยินมาแล้วข่าวลือเชื่อไม่ได้เรื่องโดยรวมเป็นยังไงนายเล่าให้ฉันฟังสิ ลู่ฝานพยักหน้าเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นออกมาเมื่อพูดถึงตอนที่จางเยโวฮานใส่ออร่าปีศาจลงไปในฝ่ามือเขาอาจารย์อี้ชิงพูดขัดขึ้นมาว่าอะไรนะออร่าปีศาจเข้าไปในฝ่ามือเหรอรีบให้ฉันดูเร็วๆบทที่สามร้อยสามสิบห้าลู่ฝานยื่นมือออกไปแล้วพูดว่าไม่เป็นไรครับออร่าปีศาจถูกผมกำจัดไปหมดแล้ว อาจารย์อี้ชิงมองมือลู่ฝานอย่างละเอียดพยักหน้าแล้วพูดว่ามีร่องรอยที่โดนออร่าปีศาจจริงๆลู่ฝานนายสามารถจัดการออร่าปีศาจได้ฉันตกใจเล็กน้อยแต่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันต่อไปนายเจอวิชาชั่วร้ายก็มีวิธีป้องกันตัวมากขึ้น ลู่ฝานชักมือกลับมาแล้วพูดว่าอาจารย์ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยได้ยินการฝึกฝนชั่วร้ายคุณเล่าให้ผมฟังได้ไหม อาจารย์เต้ากวงพูดว่าอืมเล่าให้นายฟังก็ได้ฝึกฝนชั่วร้ายก็ตามชื่อมันเลยคือคนที่ฝึกฝนจนธาตุไฟเข้าแทรกแน่นอนว่าธาตุไฟเข้าแทรกคือการประเมินที่เรามีต่อพวกเขาพวกเขาเองไม่ได้คิดแบบนี้ พูดพลางอาจารย์เต้ากวงเขียนคำว่าชั่วร้ายลงบนโต๊ะ คนที่ฝึกฝนชั่วร้ายคือการที่เขาภูมิใจจากการอาศัยการทำร้ายคนอื่นเพื่อตัวเองจะได้ผลประโยชน์ภูมิใจกับอำนาจชี้ต้นตายชี้ปลายเป็นอาศัยกลิ่นอายความตายและกลิ่นเลือดเป็นพื้นฐานยิ่งฆ่าคนได้เยอะยิ่งทำผิดใหญ่หลวงพวกเขายิ่งได้พลังแข็งแกร่งขึ้นเดิมทีก่อนต่อสู้ขับไล่สิ่งชั่วร้ายคนที่ฝึกวิชาชั่วร้ายอวดดีจนถึงขั้นที่ใช้ชีวิตทั้งเมืองเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกลั่นยาเกิดใหม่เลือดกระดูก ในยุคที่มืดมิดผู้ฝึกชั่วร้ายกับนักบู๊และผู้ฝึกชี่คนอื่นเกิดการต่อสู้กันนับไม่ถ้วนจนกระทั่งสุดท้ายนักบู๊และผู้ฝึกชี่ทั้งหมดร่วมมือกันกำจัดคนที่ฝึกวิชาชั่วร้ายออกจากจีนจนหมดอีกทั้งพวกผู้แข็งแกร่งที่นำโดยอริยปราชญ์โอวหยางร่วมมือกันออกคำสั่งไล่ฆ่าทุกยุคนี่จึงทำให้คนที่ฝึกวิชาชั่วร้ายหลบซ่อนตัวไม่ปรากฏต่อสาธารณะในจีนจนถึงทุกวันนี้ ลู่ฝานขมวดคิ้วพูดว่าพูดแบบนี้คนที่ฝึกวิชาชั่วร้ายเป็นหายนะของจีนทุกคนสามารถฆ่าเขาได้ อาจารย์อี้ชิงพูดว่าใช่จนถึงตอนนี้สายเลือดของคนที่ฝึกวิชาชั่วร้ายมีน้อยมากแน่นอนฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะโดนกำจัดไปหมดต้องหลบเอาตัวรอดอยู่ที่ใดที่หนึ่งแน่นอนได้เห็นคนที่ฝึกวิชาชั่วร้ายในจีนอันที่จริงส่วนใหญ่คือคนที่โดนถ่ายทอดจากคนที่ฝึกวิชาที่ตายไปแล้วโดยไม่ทันระวังหรือไม่ก็คนที่ได้เครื่องรางหรืออาวุธของคนที่ฝึกวิชาชั่วร้ายพวกเขาโดนดึงดูดจากวิชาชั่วร้ายจึงเข้าสู่การฝึกฝนชั่วร้ายอย่างเช่นจางเยโวฮันเป็นต้น ลู่ฝานพูดว่าวิชาชั่วร้ายล่อตาล่อใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ อาจารย์อี้ชิงพูดว่าอันที่จริงล่อตาล่อใจมากอย่างเช่นนักบู๊ทั่วไปตั้งแต่แดนปราณในจนถึงแดนปราณนอกอย่างน้อยต้องใช้เวลาหลายปีถึงมีพรสวรรค์มีทรัพยากรสนับสนุนก็ยังต้องค่อยๆพัฒนาทีละขั้นไม่งั้นพื้นฐานจะไม่มั่นคงจนทำให้ไม่สามารถพัฒนาได้อีกแต่การฝึกฝนชั่วร้ายแค่ฆ่าคนธรรมดาร้อยคนหลอมอาวุธโลหิตสักเล่มก็สามารถใช้พละกำลังแดนปราณในสู้กับนักบู๊แดนปราณนอกได้แล้ว หรือไม่ก็ใช้เลือดสารจำเป็นของคนร้อยคนเป็นตัวยากระตุ้นในการกลั่นยาความตายสามารถยกระดับจากแดนปราณในไปถึงแดนปราณนอกภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนสิ่งที่ต้องแลกไม่ได้มากต่อไปพวกเขาทำได้เพียงพึ่งยาสมุนไพรในการดำรงชีวิตนายว่าล่อตาล่อใจไหมและนี่คือสิ่งที่คนทั่วไปพูดกันว่าวิธีของพวกนอกรีดทักษะลับวิชาชั่วร้ายที่พวกนักบู๊พูดถึงเทคนิคฉับฉวยที่พวกผู้ฝึกชี่พูดกัน ลู่ฝานสูดหายใจเฮือกล่อตาล่อใจจริงใจจริงด้วยอาจารย์เต้ากวงยิ้มแล้วพูดว่าลู่ฝานเรื่องพวกนี้นายเข้าใจไว้ก็พอแล้วไม่ต้องศึกษาลงลึกคนส่วนใหญ่กลายเป็นคนที่ฝึกวิชาชั่วร้ายเพราะความอยากรู้สุดท้ายตายและวิถีถูกทำลายความอยากรู้ไม่ใช่เรื่องผิดแต่มีบางสิ่งที่แตะต้องไม่ได้จริงๆลู่ฝานพูดอย่างนอบน้อมว่าขอบคุณอาจารย์ผมเข้าใจแล้ว อาจารย์อี้ชิงเงยหน้าขึ้นพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มลู่ฝานนายดูสิว่าใครระมา ลู่ฝานหันไปมองเห็นเงาคนเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วหลิงเหยา บทที่สามร้อยสามสิบหกเธอมาได้ยังไงลู่ฝานพูดอย่างสงสัยแต่ก็ลุกขึ้นยืน เจ้าดำเห่าอย่างตื่นเต้นวิ่งเข้าไปหาหลิงเหยาทันที อาจารย์อี้ชิงลุกขึ้นยิ้มบางๆให้หลิงเหยาที่เดินเข้ามาจากนั้นเดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง อาจารย์เต้ากวงมองหลิงเหยาแล้วพูดว่าหลิงเหยาใช่ไหมนั่งตามสบายเลยพวกเรามีธุระให้ลู่ฝานพาเธอดูรอบๆแล้วกันอืมเอาแบบนี้แหละอูเหวยนายรีบกินให้เสร็จสิ ศิษย์พี่ใหญ่ไม่พูดพร่ำทำเพลงกินของบนโต๊ะจนหมด จากนั้นลูบท้องตัวเองหัวเราะแล้วเดินออกไปหลิงเหยายืนหน้าประตูคณะหนึ่งเดียวอย่างเก้เก้กังกังเจ้าดำใช้หัวตัวเองถูกับขาหลิงเหยาแล้วแลบลิ้นออกมา ลู่ฝานสงสัยว่าเจ้าดำมีสายเลือดเผ่ามังกรจริงเหรอสภาพแบบนี้ถึงต่อไปเป็นมังกรคงเป็นมังกรที่เหมือนสุนัขตัวหนึ่ง ลู่ฝานเดินเข้ามามองหลิงเหยาแล้วพูดว่าหลิงเหยาเธอมาได้ยังไงหลิงเหยาพูดว่าฉันกังวลเรื่องนายนิดหน่อยตอนนี้ข่าวลือเรื่องนายข้างนอกไม่ดีเอามากๆลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าเธอเชื่อข่าวลือข้างนอกเหรอหลิงเหยาส่ายหน้าไม่เชื่อศิษย์พี่หลายคนให้ฉันระวังแต่ฉันบอกพวกเขาว่านายไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนเพราะฉันมองดวงตานายออกชัดเจน ลู่ฝานพูดอย่างไม่เข้าใจมองดวงตาฉันออกชัดเจนเหรอหลิงเหยายิ้มแล้วพยักหน้ายิ้มจนตาเป็นสระอิลู่ฝานก็ไม่ถามมากเดาว่าคงเกี่ยวกับจิตบูเข้าฌานของหลิงเหยา หลิงเหยาลูบหัวเจ้าดำแล้วพูดว่าไม่เชิญฉันเข้าไปนั่งเหรอ ลู่ฝานเพิ่งนึกได้จึงรีบเอียงตัวแล้วพูดว่าเชิญเชิญพูดตลอดว่าจะพาเธอมาคณะหนึ่งเดียวคิดไม่ถึงว่าวันนี้เธอจะมาเองเจ้าดำรีบไปทำอาหารให้หลิงเหยากินสิ เจ้าดำวิ่งไปทำอาหารให้หลิงเหยากินอย่างตื่นเต้นมันดูกระตือรือร้นกว่าใครพุ่งเข้าไปในห้องของฮานเฟิง หลังจากวุ่นวายอยู่ครู่หนึ่งเจ้าดำพุ่งเข้ามาพร้อมของอร่อย ศิษย์พี่ฮานเฟิงตะโกนไล่หลังว่าให้ตายเถอะเจ้าดำแกมันโหดเหี้ยมเอาของมาซ่อนไว้ในห้องฉันแกคือสัตว์อสูรจริงเหรอที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดทำไมฉันคิดไม่ถึงนะฉันว่าแล้วช่วงนี้ได้กลิ่นหอมๆในห้องฉันหลิงเหยาปิดปากหัวเราะมองเจ้าดำเอาเนื้อแห้งออกมาหลิงเหยารับเนื้อแห้งมาแล้วลูบหัวเจ้าดำขอบใจนะเจ้าดำ ลู่ฝานหัวเราะอย่างมีความสุขอยู่ข้างๆเจ้าดำฉลาดขึ้นเรื่อยๆแล้ว เลือกที่ซ่อนของได้เยี่ยมจริงๆหลิงเหยานั่งตรงโต๊ะกินข้าวกินเนื้อแห้งคำเล็กๆแล้วพูดว่าลู่ฝานนี่คือคณะหนึ่งเดียวของพวกนายเหรอไม่เหมือนที่ฉันคิดไว้เลยแต่ดูอบอุ่นมาก ลู่ฝานพูดว่างั้นเหรอเธอคงไม่ได้คิดว่าคณะหนึ่งเดียวของเราดูเรียบง่ายใช่ไหมหลิงเหยาส่ายหน้าไม่เรียบง่ายบ้านฉันก็เป็นแบบนี้ทุกคนอยู่ด้วยกันกินอยู่ด้วยกันลู่ฝานรอให้ปิดเทอมนายไปบ้านฉันไหมฉันจะพานายไปตกปลาที่บึงบ้านฉัน ลู่ฝานพูดว่าได้เลยไปแน่นอนหลิงเหยาหัวเราะอย่างมีความสุขจู่ๆหลิงเหยาเอาด้ายแดงออกมาจากกระเป๋าตัวเองลู่ฝานนายใส่อันนี้ไว้มีสิ่งนี้ต่อไปนายไม่ต้องกลัวคนที่ฝึกฝนชั่วร้ายแล้วกลิ่นอายแห่งความตายกลิ่นอายของเลือดกลิ่นอายชั่วร้ายของพวกเขาทำอะไรนายไม่ได้ บทที่สามร้อยสามสิบเจ็ดลู่ฝานมองด้ายแดงในมือหลิงเหยาอย่างตกใจด้ายธรรมดาแบบนี้มีความสามารถขนาดนี้เลยเหรอ ลู่ฝานยังไม่ทันพูดหลิงเหยาพูดต่อครั้งนี้ได้ยินว่านายเจอคนที่ฝึกวิชาชั่วร้ายฉันตกใจแทบแย่อาจารย์ฉันบอกว่าพวกฝึกฝนชั่วร้ายเป็นคนเลวพวกเขาชั่วร้ายมากและแข็งแกร่งมากด้วยฉันเสียเงินตั้งเยอะกว่าจะซื้อด้ายแดงมาจากตลาดหม้อยาได้ผู้ฝึกที่คนนั้นพูดชัดเจนมากคนฝึกชั่วร้ายระดับต่ำกว่านักเรกีลงไปทำอะไรนายไม่ได้ถ้าแบ่งตามแดนนักบูแบบเราคนฝึกชั่วร้ายที่ต่ำกว่าแดนปราณชีวิตลงไปไม่สามารถทำอะไรนายได้หลิงเหยาแก้มแดงระเรื่อเหมือนก้อนเมฆสีแดงเธอพูดไม่หมดอันที่จริงตอนซื้อด้ายแดงเขาขายเป็นคู่ ชื่อของเชือกแดงคือห่างกันพันลี้แสนไกลบุพเพเชื่อมไว้ด้วยด้ายแดง ต้องบอกนะว่าผู้ฝึกที่ที่ขายสิ่งนี้ทำธุรกิจเป็นอาศัยชื่อที่ไม่เลวเพิ่มความหมายแฝงขายของให้กับหลิงเหยาได้อย่างง่ายดาย ลู่ฝานเห็นหลิงเหยาหน้าแดงก็เหมือนจะเดาอะไรได้ด้ายแดงมีความสามารถเช่นนี้จริงหรือเปล่าตอนนี้ค่อยว่ากันแต่น้ำใจนี้เขาต้องรับไว้ ลู่ฝานใส่ด้ายแดงเอาไว้ที่ข้อมือตัวเองเพิ่งใส่เข้าไปด้ายแดงก็หายไปมหัศจรรย์จริงๆฉันก็มีของให้เธอเหมือนกันลู่ฝานยิ้มบางๆเอายาออกมาจากเข็มขัดอากาศธาตุของตัวเองและเลือดมังกรอีกสองสามขวด ยาชีวิตสิบขวดเลือดมังกรสามขวดจะได้ประสิทธิภาพผิวหนังเผ่ามังกรอาวุธแทงไม่เข้าน้ำไฟทำอะไรไม่ได้หลิงเหยาเบิกตาโตจากนั้นจ้องลู่ฝานน้ำตารื้อนอให้ฉันหมดเลยเหรอ ลู่ฝานพยักหน้าใช่เธอร้องไห้ทำไมหลิงเหยาร้องไห้ออกมาจากนั้นยัดยากับเลือดมังกรลงในกระเป๋าตัวเอง ฉันฉันดีใจนายให้ของฉันครั้งแรกก็ให้ของล้ำค่าขนาดนี้ฉันดีใจมาก ลู่ฝานจับจมูกดีใจจนร้องไห้เหรอลู่ฝานเอะใจหันหน้าไปมองเป็นไปตามคาดศิษย์พี่ฮานเฟิงและคนอื่นโผล่หัวออกมาทางหน้าต่างกำลังมองมาทางนี้ ฮานเฟิงพูดเบาๆว่าศิษย์น้องลู่ฝานเกิดอะไรขึ้นทำไมนายทำหลิงเหยาร้องไห้ล่ะ ลู่ฝานสีหน้ากลุ้มใจขี้เกียจสนใจเขาหลิงเหยาเก็บของทั้งหมดเอาไว้แล้วเช็ดน้ำตาจากนั้นกอดแขนลู่ฝานแล้วเข้ามาจูบลู่ฝาน ทันใดนั้นศิษย์พี่ฮานเฟิงและคนอื่นตะโกนขึ้นมาลู่ฝานเบิกตาโตแล้วกวาดตามองฮานเฟิงและคนอื่นจึงรีบหดหัวกลับเข้าไป พอแล้วแล้วเช็ดน้ำตาสิหลิงเหยาตลาดหม้อยาที่เธอพูดเมื่อกี้คืออะไร ลู่ฝานได้ยินสิ่งอื่นจากคำพูดของหลิงเหยาจึงถามขึ้นมาหลิงเหยาพูดว่าตลาดหม้อยาคือที่ที่พวกผู้ฝึกที่รวมตัวกันขายของไม่ไกลจากบ้านฉัน ลู่ฝานตาเป็นประกายเขาอยากถามว่าพวกผู้ฝึกที่รวมตัวกันที่ไหนตั้งนานแล้วคิดไม่ถึงว่าจะรู้ง่ายขนาดนี้วันนี้เขาได้รู้แล้วหลิงเหยาเห็นสีหน้าดีใจของลู่ฝานจึงพูดว่าลู่ฝานนายอยากไปเหรอรอปิดเทอมฉันจะพานายไปที่นั่นมีของน่าสนใจเยอะแยะแต่ราคาแพงไปหน่อยต้องเอาสมุนไพรไปแลก ลู่ฝานพูดเสียงดังว่าเรื่องสมุนไพรไม่มีปัญหาฉันอยากเห็นแค่นั้นเองหลิงเหยาพูดว่าที่แท้นายเป็นเศรษฐีนี่เองดูเหมือนฉันเจอถูกคนแล้ว บทที่สามร้อยสามสิบแปดลู่ฝานถามถึงตำแหน่งโดยรวมของตลาดหม้อยาจากนั้นจำชื่อเขาอวี่ฮั่วที่นอกเมืองหยุนไห่เอาไว้หลิงเหยาอยู่ในคณะหนึ่งเดียวประมาณ สองถึงสาม ชั่วยามหลังจากทานอาหารฝีมือเจ้าดำกับพวกฮานเฟิงและคนอื่นก็กลับไป ก่อนจะไปหลิงเหยายังดูห้องของลู่ฝานด้วย เมื่อเห็นห้องที่สะอาดสว่างและกว้างขวางของลู่ฝานหลิงเหยาดีใจจนผิดปกติ ตอนแรกลู่ฝานไม่รู้ว่าทำไมหลิงเหยาดีใจขนาดนี้ ต่อมาศิษย์พี่ฉู่เทียนบอกเขาว่าผู้หญิงส่วนใหญ่คิดว่าดูห้องของผู้ชาย สามารถเห็นนิสัยใจคอของเขาได้เห็นได้ชัดว่าเธอคิดว่านิสัยของนายเหมือนกับห้องของนาย ไม่มีฝุ่นสักนิดดังนั้นเธอจึงดีใจขนาดนี้ ลู่ฝานได้ยินจึงเข้าใจทันที แต่นี่ไม่ใช่ความดีความชอบของเขา แค่ห้องของเขาสร้างจากต้นโปรงเหล็ก เดิมทีต้นโปรงเหล็กไม่กลัวฝุ่นอีกทั้งยังมีความสามารถพิเศษไล่ยุงด้วย เมื่อฟังจบศิษย์พี่ฮานเฟิงกลับไปจัดห้องโดยไม่พูดอะไรสักคำ เพื่อที่จะสร้างความประทับใจให้ศิษย์น้องผู้หญิง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปศิษย์พี่ฮานเฟิงตัดสินใจจัดห้องทุกวัน อีกทั้งยังถือโอกาสขโมยไม้ออกมาจากห้องลู่ฝานด้วย การกระทำของเขาอยู่ในสายตาของลู่ฝานและคนอื่น ศิษย์พี่ฉู่สิงหัวเราะเบาๆ นี่เรียกเตรียมการไว้ล่วงหน้าหรือเปล่า ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆ ลู่ฝานพูดว่าแปลกจริงๆศิษย์พี่หาเฟิงไม่รู้สึกเหรอว่าก่อนที่จะเตรียมการล่วงหน้าต้องมีศิษย์น้องผู้หญิงที่เป็นคนรักก่อน แล้วศิษย์น้องจะยอมมาหาเขาไหม ทุกคนหัวเราะออกมาอาจารย์อี้ชิงกับอาจารย์เต้ากวงหัวเราะอย่างมีความสุข ค่ำคืนผ่านไปอย่างเงียบสงบ เมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา ลู่ฝานออกมาจากจวนอากาศธาตุในมือมียาสองขวดที่เพิ่งออกจากเตา เขาเทใส่ปากเหมือนกินลูกอม ตอนนี้ลู่ฝานไม่จำเป็นต้องใช้การนอนมาฟื้นฟูสติแล้ว โดยทั่วไปแค่ปราณที่เคลื่อนไหวอยู่ในร่างกายเขา สติของเขาก็ยังเต็มเปี่ยม ยิ่งฝึกฝนไปเรื่อยๆเรื่องเล็กๆอย่างกินข้าวนอนเข้าห้องน้ำก็หายไปด้วย อันที่จริงตอนนี้ลู่ฝานสามารถกินยาเพื่อทำให้อิ่มท้อง แต่ความอยากอาหารกับความต้องการด้านความรักของหญิงชายล้วนเป็นหนึ่งในสัญชาตญาณของมนุษย์ ขอแค่มีของกินเขาก็กินวันละสามมื้อต่อไป ส่วนเรื่องไม่กินธัญพืชทั้งห้าเขาไม่เคยคิดเลยและไม่คิดจะทำด้วย วันนี้ลู่ฝานจะเดินทางไปคณะฟ้าร้อง เขากับหลัวตานนัดกันไว้ว่าจะสู้กันที่ผาเหลยถิง ลู่ฝานยังไม่ค่อยรู้ตำแหน่งของผาเหลยถิง ดังนั้นจึงออกไปหาล่วงหน้าก่อน เพื่อที่จะไม่ทำให้เสียเวลา เมื่อทานข้าวเช้าเสร็จลู่ฝานออกมาท่ามกลางเสียงหัวเราะของศิษย์พี่ฮานเฟิงและคนอื่น สำหรับพวกฮานเฟิงและคนอื่นการต่อสู้ของลู่ฝานและหลัวตานไม่มีเรื่องที่ต้องกังวลถึงหลัวตานแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่สามารถเทียบกับลู่ฝานได้ ล้วนคิดว่าการต่อสู้ครั้งนี้ลู่ฝานต้องชนะ รวมอาจารย์อี้ชิงอยู่ในนั้นด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงไม่คิดจะไป อาจารย์อี้ชิงให้ลู่ฝานออกไปโดยไม่กำชับสักประโยค ลู่ฝานก็ไม่คิดอะไรมากไปตามทางที่ศิษย์พี่ฮานเฟิงบอก มุ่งหน้าไปยังคณะฟ้าร้อง หลังจากลู่ฝานไปอาจารย์อี้ชิงคิดอะไรได้จึงถามว่าฮานเฟิงหลัวตานคณะฟ้าร้องนัดลู่ฝานไปสู้ที่ไหน ฮานเฟิงกินพลางพูดแบบไม่ชัดว่าผาเหลยถิงอาจารย์รู้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อผาเหลยถิงเหรอ อาจารย์อี้ชิงขมวดคิ้วเบาๆเขารู้สึกผิดปกติ บทที่สามร้อยสามสิบเก้าอาจารย์เต้ากวงที่อยู่ข้างๆไม่ได้ยินอะไรผิดปกติกินอาหารต่อไปเรื่อยๆ เงียบอยู่ครู่หนึ่งทันใดนั้นอาจารย์อี้ชิงตบโต๊ะแล้วยืนขึ้น ผาเหลยถิงแย่แล้ว อาจารย์อี้ชิงตบโต๊ะจนหักเป็นสองท่อน อาจารย์เต้ากวงสะดุ้งโหยงแล้วพูดว่ามีอะไรอี้ชิงทำคนตกใจหมด อาจารย์อี้ชิงแววตาวูบไหว เต้ากวงนายคิดดูดีดูดีผาเหลยถิงวิชาสายฟ้าฟาดห้าธาตุ อาจารย์เต้ากวงเหมือนนึกอะไรได้พึมพำออกมาว่าวิชาสายฟ้าฟาดห้าธาตุให้ตายเถิดทำไมเราถึงลืมไปได้ตอนนั้นปรมาจารย์ของคณะฟ้าร้องทำความเข้าใจวิชาสายฟ้าฟาดห้าธาตุที่ผาเหลยถิงที่นั่นหลัวตานสามารถแสดงพลังได้ถึงหนึ่งเท่าหรือมากกว่านั้น ฮานเฟิงฉู่สิงและฉู่เทียนถึงกับช็อกฮานเฟิงตะโกนออกมาว่างั้นแสดงว่าศิษย์น้องลู่ฝานนั้นมีอันตรายแล้ว อาจารย์อี้ชิงพยักหน้าเบาๆจากนั้นนั่งลงช่างเถอะเถอะลู่ฝานนัดกับเขาไว้แล้วจะคืนคำพูดไม่ได้เรารอที่นี่เงียบๆรอลู่ฝานกลับมาเถอะ จุลภาคจุลภาคอีกด้านหนึ่งลู่ฝานไม่รู้ว่าหลังจากเขาออกมาไม่นานอาจารย์อี้ชิงเพิ่งรู้สถานการณ์ทุกอย่าง ใช้เวลาครึ่งวันเต็มๆลู่ฝานใช้ความเร็วทั้งหมดพุ่งไปข้างหน้าเสียปราณชี่ไปเกือบครึ่งกว่าจะมาถึงคณะฟ้าร้อง คณะฟ้าร้องตั้งอยู่บนเขาสายฟ้าเหมือนอยู่ท่ามกลางฟ้าร้องจริงๆ ที่อื่นอากาศสดใสแท้ๆแต่เมื่อมาถึงบริเวณเขาสายฟ้ากลับมีเมฆดำปกคลุมไปทั่วเสียงฟ้าร้องโครมคราม ว่ากันว่านักเรียนคณะฟ้าร้องส่วนใหญ่ฝึกวิชาเทพสายฟ้าถึงระยะรู้ความจะสามารถกระตุ้นพลังฟ้าร้องได้ดูเหมือนจะเป็นความจริง ลู่ฝานมองเงียบๆไม่นานก็มาถึงหน้าประตูคณะฟ้าร้อง คณะฟ้าร้องขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่กว้างที่แตกต่างกับคณะอื่นก็คือคณะฟ้าร้องไม่มีกำแพงคณะ ที่เรียกว่าประตูคณะแค่เป็นประตูบานเล็กๆเท่านั้นไม่โดดเด่นสะดุดตา ลู่ฝานเดินเข้ามาในคณะฟ้าร้องเพิ่งเดินมาถึงหน้าประตูก็โดนคนเรียกไว้ นายเป็นนักเรียนคณะไหนมาที่นี่ทำไม เมื่อหันไปมองมีนักเรียนไม่กี่คนเดินมาจากทางซ้ายเป็นชายสองหญิงหนึ่งสวมชุดบูสีบานเย็นเป็นเอกลักษณ์ของคณะฟ้าร้อง ลู่ฝานพูดอย่างราบเรียบว่าผมชื่อลู่ฝานคณะหนึ่งเดียวมาตามนัดของหลัวตาน เมื่อได้ยินคำว่าลู่ฝานนักเรียนสามคนด้านหน้าอึ้งไป จากนั้นชายคนหนึ่งพูดอย่างตกใจว่าลู่ฝาน ลู่ฝานที่กระบี่โหดเหี้ยมฆ่าอนงเหรอ ลู่ฝานอึ้งไปกระบี่โหดเหี้ยมฆ่าอนงคืออะไรกัน ผู้ชายอีกคนพูดว่าศิษย์พี่ลู่ฝานรอที่นี่สักครู่ผมจะไปแจ้งอาจารย์ถือโอกาสบอกศิษย์พี่หลัวตานด้วย ลู่ฝานพยักหน้ามองผู้ชายสองคนวิ่งออกไป เหลือเพียงผู้หญิงคนเดียวกำลังมองลู่ฝานอย่างประเมิน ลู่ฝานโดนเธอมองจนขนลุกพูดช้าๆว่าศิษย์พี่ท่านนี้ทำไมมองผมอย่างนั้นบนตัวผมมีอะไรไม่เหมาะสมเหรอ ผู้หญิงหัวเราะเบาๆไม่ใช่ไม่เหมาะสมหรอกแค่ฉันได้ยินคนพูดว่าลู่ฝานคณะหนึ่งเดียวมีแววตาไร้กาจหน้าตาลามกสุดทนนายไม่เหมือนกับสิ่งที่ฉันได้ยินมา ลู่ฝานอ้าปากค้างแล้วพูดว่ามีข่าวลือแบบนี้ด้วยเหรอ ผู้หญิงยิ้มแล้วพูดว่ามีสิกระบี่โหดเหี้ยมฆ่าอนงลู่ฝาน ดูนายสินายยังไม่รู้เหรอเรื่องที่นายทิ้งผู้หญิงดังไปทั่วสถาบันสอนวิชาบูแล้วแค่คิดไม่ถึงว่านายจะดูดีเป็นไปตามคาดบนโลกนี้คนที่ยิ่งดูดีก็จะยิ่งไร้กาจเซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่สามร้อยสี่สิบผู้หญิงเชิดหน้าขึ้นสีหน้าดูหมิ่น ลู่ฝานไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าหนึ่งถึงสองวันมานี้ชื่อไม่ดีของเขาดังไปทั่วสถาบันสอนวิชาบูแล้ว กระบี่โหดเหี้ยมฆ่าอนงชื่อนี้ไม่น่าฟังเป็นอย่างมาก ลู่ฝานขี้เกียจอธิบายให้ผู้หญิงฟังหันหน้ามาอย่างไม่สะทกสะท้าน ผู้หญิงเห็นว่าลู่ฝานไม่อยากเถียงกับเธอจึงโมโหทันที เดินเข้ามายืนหน้าลู่ฝานจ้องตาลู่ฝานแล้วพูดว่าทำไมไม่กล้าพูดแล้วเหรอดูเหมือนข่าวลือจะจริงสินะนายมันก็แค่แสร้งเป็นสุภาพบุรุษคือคนอย่างนายน่ะเหรอจะสู้กับศิษย์พี่หลัวตานนายรอแพ้อย่างทุเรศได้เลย ลู่ฝานหัวเราะเบาๆมองผู้หญิงด้านหน้าระยะใกล้ขนาดนี้เขาสามารถนับได้เลยว่าบนหน้าผู้หญิงมีกระเยอะแค่ไหน ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าจะดีหรือร้ายพวกพี่ก็พูดไปผมก็ทำของผมพี่เชื่อข่าวลือเป็นเรื่องของพี่พี่จะให้ผมพูดอะไรละบอกพี่ว่าอย่าหูเบาเชื่อข่าวลือผมเป็นคนดีงั้นเหรอ ลู่ฝานยิ้มอย่างสดใสจนทำให้ผู้หญิงอึ้งไปผู้หญิงถอยหลังสองก้าวสีหน้าดูสับสน ขณะนั้นเองเสียงดังก้องขึ้นในคณะฟ้าร้องลู่ฝานคณะหนึ่งเดียวมาที่โถงพลังธรรม ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าอาจารย์ฮั่วซานของพวกพี่เรียกผมแล้วขอโทษด้วยผมคงคุยกับพี่ไม่ได้แล้ว ลู่ฝานก้าวไปด้านหน้าผู้หญิงกัดฟันกระทืบเท้าแล้วรีบเดินตามไป ทั้งคณะฟ้าร้องโกลาหลหลังจากคำพูดของอาจารย์ฮั่วซาน ลู่ฝานคณะหนึ่งเดียวมาแล้วเหรอเขามาเองเหรอจะประลองเดี่ยวกับคณะฟ้าร้องหรือไง อวดดีเกินไปแล้วคิดว่าคณะเราอ่อนแอเหมือนคณะสิงขอนเหรอ ไปฉันจะดูสิว่าลู่ฝานเก่งจริงหรือเปล่าจุลภาคจุลภาคนักเรียนคณะฟ้าร้องมาที่ประตูคณะกันเป็นกลุ่มลู่ฝานเดินไปเรื่อยๆทั้งสองข้างเต็มไปด้วยนักเรียนคณะฟ้าร้อง ลู่ฝานเดินไปข้างหน้าท่ามกลางสายตาอาฆาตของนักเรียนคณะฟ้าร้อง แต่ยังดีที่นักเรียนพวกนี้นิสัยดีไม่ได้เกิดเหตุการณ์ด่าคนขึ้น ถ้าสายตาฆ่าคนได้ตอนนี้ลู่ฝานคงพรุนเป็นรังผึ้งไปแล้วเดินไปพลางคนที่ยืนขวางอยู่ข้างหน้าค่อยๆหลีกทางให้ สีหน้าลู่ฝานยังราบเรียบเหมือนไม่เห็นคนพวกนี้อย่างไรอย่างนั้นเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆความเร็วไม่ลดลงเลย นักเรียนหญิงที่ตามหลังลู่ฝานโดนนักเรียนคนหนึ่งรั้งไว้เสี่ยวเหวินเขามาเองจริงเหรอคนคณะหนึ่งเดียวคนอื่นไม่มาด้วยเหรอ เสี่ยวเหวินพยักหน้าใช่ศิษย์พี่หวังเขามาเองฉันด่าเขาที่หน้าประตูไปยกหนึ่งแล้วคนโลเลทอดทิ้งผู้หญิงแบบนี้มีความสามารถก็เสียเปล่า ศิษย์พี่หวังพูดว่าเสี่ยวเหวินทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้เขามาท้าประลองที่คณะเราเธอด่าคนหน้าประตูคนคณะอื่นจะหาว่าคณะฟ้าร้องของเราไม่ได้รับการสั่งสอนนะถ้าเขาพูดออกไปเธอลำบากแน่ เสี่ยวเหวินสีหน้าเปลี่ยนไปเฮาศิษย์พี่หวังงั้นจะทำยังไงดีศิษย์พี่หวังถอนหายใจพูดว่าจะทำไงได้ระวังว่าเธอจะไม่ใช่คนใจแคบฉันเห็นว่าเขาดูเป็นคนดีไม่เหมือนคนเลวที่ชอบปล่อยข่าวลือเสี่ยวเหวินพูดเสียงเบาว่าคือไม่มีลมไหนเลยจะมีคลื่นเพราะคนที่เป็นศัตรูกับศิษย์พี่หลัวตานล้วนเป็นคนเลวทั้งนั้นศิษย์พี่หวังส่ายหน้าแล้วหัวเราะไม่ได้พูดอะไรมาก นักเรียนที่เลื่อมใสศิษย์พี่หลัวตานเหมือนเสี่ยวเหวินมีอยู่ไม่น้อยเธอไม่อยากมีเรื่องเพราะคำพูดที่ไม่เหมาะสมของเธอ